ตัวก่อน
ชื่อมวยชื่ออะไรครับ
อ่า
สวัสดีครับสี่พลังสอสารชีพครับ
อ่าสัมภาษณ์ดิ
วันนี้คุณมากี่เปอร์เซ็นต์ครับร่างกายครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วคุณจะวางเกมยังไงครับ กับไฟต์นี้ครับ
ก็รอดูบนเวทีครับ แก้เกมบนเวทีครับ
เจอใครอ่ะ
ไฟต์นี้คุณเจอใครครับ
เจอตี๋เล็กครับ
อืม
คุณไฟต์นี้คุณสู้ไหมครับ
สู้ครับ
ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์กว่าครับ
เออ เป็นมวยมวยเขามวยหมัด
ไฟต์นี้คุณเจอมวยอะไรครับ
เจอมวยฝีมือครับ
เออเขาเป็นมวยอะไร
แล้วคุณเป็นมวยอะไรครับ
มวยเข่าครับ
มวยเขาชกมาเท่าไหร่แล้วชกมวยมาเท่าไหร่
คุณชกมากี่ไฟต์แล้วครับ
ยี่สิบกว่าไฟต์ครับ
อ่า น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบสองกว่าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้สิบแปดครับ
สามสามไฟต์หลังเป็นไงที่ถามเป็นไงบ้าง
สามไฟต์หลังเป็นไงครับ
แพ้สองชนะหนึ่งครับ
ชนะล่าสุดแพ้เลยชนะ
ล่าสุดชนะครับ
ชนะใคร
นะซูเปอร์แบงค์ครับ
ชนะได้ลูกอะไรวะนะ
นั้นปันศอกครับ
พันศอกวันนี้คู่ต่อสู้เป็นไงบ้างดูเห็นดูคลิปไหม
ครับฝีมือครับ เตะฮะไม่กลัวอยู่แล้วครับสไตล์นี้ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวนะ น่าจะเราความเตี้ยกว่านะ จะใช้ไง ความเตี้ย
ความเตี้ยจะใช้ไงครับ ไฟต์นี้ครับ
เขาเตี้ยเขาเจอมวยสูงก็ต้องทำไงมวยเจอยาวลงไง
เจาะยางครับเตะขา
อ่าเจาะยางเอาคนจังหวัดที่ไหน
ครับ คนชัยภูมิครับ
อันนี้คนจังหวัดไหน
สระบุรีครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ทั้งคู่เลย
ก็ฝาก FC แฟนคลับช่วยแชร์นะครับ เต็มที่แน่นอนครับพร้อมเอาชัยชนะกลับค่ายแน่นอนครับ
แล้วก็สระบุรีด้วยนะครับ วันนี้มาเชียร์เยอะๆนะครับ เต็มที่ครับ
สวัสดีครับผมตี๋เล็กอาศึกมวยไทยครับ
หรือว่าชื่อเดิม
ราชบุตรเมืองตีเมืองครับ
วันนี้มาอยู่ค่ายอะไร
อยู่อาศึกมวยไทยครับ
กี่วันละ
อยู่ ก็หลายวันแล้ว
หลายวันแล้วนะ
ครับ
นี่ไฟแรกไหมอยู่ค่ายเนี้ย
ไม่อะ
อ๋อเคยชกมาแล้วนะ
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
วันนี้ร้อยหกครับ
เป็นไง
ก็
อ่า น้ำหนักนี้
ได้ครับ
เล็กไหมหรือว่ายังไง
ก็พอดีครับ
เมื่อกี้ลดไปกี่โล
ลดไปปอนด์เดียว
ปอนด์เดียวนะซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จ
ประมาณเดือนหนึงครับ
เราประเภทยังไงมวยเข่าฝีมือหรือมวยหมัด
มวยฝีมือครับ
ฝีมือเห็นไหมสี่พลังเขาประเภทยังไง
ก็ไม่เข้าครับ
มวยเข่านะเราสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบกว่าครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองครับ
ปีนี้อายุ
อายุยี่สิบปีครับ
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณห้าสิบไฟต์ครับ
ห้าสิบหกสิบมีแน่นอน
ครับ
สามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ครั้ง
ก็ตามไฟต์ล่าสุดภูทรก็ชนะหมดเลยครับ
ชนะหมดเลยภูทรนะ
ครับ
ในที่นี่เคยมายัง
ก็ยังครับ
ครั้งแรก
ครับ
ไม่ต้องตื่นสนามมาดูให้ดีนะสนามเป็นยังไง
ครับ
นะอ้าววันนี้เป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดนครสวรรค์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สู้เต็มที่แน่นอน
โอเค ขอให้โชคดีครับผม
ครับ